เดินมาหาแม่สิ เดินมาตรงนี้สิคะ แอนญ่า นี้ไม่ใช่จักรยานของแอนญ่านะ ฮะ ของน้องไม่ใช่เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้มาเจอกับช่องอีสานเดนมาร์กนะคะ มาเจอกับมนกับน้องแอนญ่านะคะ วันนี้เราก็ได้เวลามาทำกับข้าวแล้วค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารเดนมาร์กนะคะ ไม่ได้ทำอาหารไทยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเมนูนี้ใครอยากกินน่ะ เป็นคนถามแอนญ่าว่าอยากกินอะไรใช่ไหม แอนญ่าบอกว่าขอกิน Frikadeller Frikadeller ก็คือคล้ายๆว่าเป็นหมูก้อนทอดนะคะ จะมีส่วนผสมของไข่ ต้นหอม หอมใหญ่ซอยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของแป้งและก็นม แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยประมาณนี้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นก็จะเอาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ใช่ไหม ปั้นเป็นก้อนๆก้อนๆอย่างนี้ เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็เอานำไปทอดกับเนยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำให้พี่น้องดูนะคะ ว่าอาหารเดนมาร์กชนิดนี้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็จะกินกับสลัดเนาะ แล้วก็มันฝรั่งต้ม ประมาณนี้นะคะ โอเค วันนี้มีน้องแอนญ่าจะช่วยแม่ทำด้วย แอนญ่าเป็นคนช่วยทอดแล้วกันเนาะ ส่วนเวลาหั่นอันเนี้ยเดี๋ยวแม่หั่นเอง เดี๋ยวมันจะโดนมือนะลูกนะ โอเค นี่พี่น้องจ๋า อันนี้คือหมูบดที่เราเอานำมาจาก ออกมาจากช่องฟรีซมาละลายตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาทำอาหารแล้วค่ะ โอเค ส่วนไฟตอนนี้ทำอะไรอยู่ ไฟทำอะไรอยู่นะ ไฟทำอะไร น้องไฟทำอะไรอยู่
Nu.
อาบอะไรนะ
อาบน้ำ
ไฟไปอาบน้ำแล้วแอนญ่าทำอะไรทำกับอะไร แอนญ่าทำอะไร
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวโอเคไฟยาอาบ
น้ำ
แอนญ่าทำกับ
ข้าว
โอเค นี่นะคะพี่น้องหอมใหญ่ค่ะใช้ประมาณ2หัว ใช้ประมาณ2หัว เป็นหอมที่พวกเราปลูกเองนะคะ นี่เวลาปลูกหอมก็จะปลูกจำนวน เยอะพอสมควรเพราะว่ากะไว้กินตลอดทั้งปีนะพี่น้อง ย่าไห่เด้อแม่สิหั่นหอม
Så skal jeg gå væk.
Ja.
Eller skal du have briller på?
ให้แม่เดี๋ยวแม่จะหั่นหอมเอากันนะลูก
Græder du allerede?
ไหน
Jeg จะปลูก มันฝรั่งค่ะ
ไปเอามาได้หรอเอามาสัก 4-5 หัว
Hvad?
4-5 หัว
Hvad er det? 5.
อย่าเอามา 4-5 หัว ขึ้นมาลูก นี่นะเดี๋ยวปอกนะ
Det er 3, 4.
ไปเอามา กี่ลูกแล้วลูก หนึ่งสองสามพุ่น
Ja.
นับดีมีกี่ลูก
1, 2, 3, 4, 5.
ห้าลูกโอเค อ่ะปอกนี้นะ อ่ะปอกมันฝรั่ง
Det er fedt.
ปอกง่ายไหมลูก แม่จะทอดหมูให้เนี่ยปอกไป
Ikke nu.
จ้ะ
Vi skal først lave.
จ้ะ ส่วนหมูก้อนมันก็จะปั้นเป็นก้อนประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่ทำอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปทอดกับเนยค่ะ โอเค เนี่ย แม่ทำให้แม่หลนดูดิ เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่มันจะไหม้แม่ก็พลิกก่อนนะพลิกกลับไปกลับมาอย่างนี้พอดี อย่างนี้นะลูก จะได้สีสวยๆนะโอเค อย่างนี้ก็พลิกได้เลยนะคะมันจะได้ไม่ไหม้นี่เห็นไหมเก็บแบบเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ ก็พลิกกลับไปกลับมาอย่างนี้นะ โอเค
Nej. Den der er ikke færdig.
โอเคนี่ก็รอก่อนแป๊บนึงนะลูกนะ รอก่อนแป๊บนึง เสร็จแล้วนะคะหมูก้อนทอดค่ะ
Jeg kan ikke komme ud.
แล้วก็จะกินกับสลัด
Lille sidder fast.
โอเคเอาไปนั่งใกล้ๆฝา นั่งใกล้ๆฝาหน่อย
Jeg vil sammen med far
ไม่เอาน้ำเนี่ย หมอจะเอาแค่น้ำ
Mor sagde, at jeg må godt få saftevand. Ja, og hvad så? I går havde du mælk. I morges havde du mælk i morgenmad. I morges. Mener I i morgen? Jeg mener i fredag. Og ja. Der, hvor mælken kommer fra, det kommer fra ko.
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อ ง <laughs> เสร็จแล้วค่ะวันนี้นะคะ อาหารเดนมาร์กของพวกเรา เป็นเมนูที่แบบว่าง่ายๆนะคะ ใครจะสตาร์ท เดี๋ยวให้ไฟเอานี้นะลูกนะไฟเอานี้นะคะ
Ikke den der.
โย
Du har kamera fremme.
Du skal ikke bare spise
ใครอ่ะ
frikadeller.
เอ๊ะให้ไฟ กับอันเนี้ยนะ แล้วก็มันฝรั่งไหมลูก อ่ะแล้วหนูจะเอา dressing ด้วยไหมนี่
Dressing. Dressing.
dressing ก็อยู่นี่ไง
Dressing.
กินง่ายๆค่ะวันนี้กินง่ายๆนะคะ
Hvorfor putter jeg ikke ovenpå? Så går jeg det herover.
ไฟเอากระดาษเช็ดมือเลย เช็ดมือด้วยกระดาษ มี น้ำสลัดนี่นะคะ
Ej, jeg så hun lige gjorde sådan her.
แล้วก็มีน้ำสลัดแบบว่าครีมเฟรช
Nærmest salat.
น้ำสลัด2ยี่ห้อในวันนี้นะ วันนี้แม่ก็ไม่กินอาหารไทยนะคะ แม่จะกินอาหาร
Der er nogen, der skal have rødbeder.
ง่ายๆ เพราะว่าแม่ไม่อยากทำอาหาร ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยแหละค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ได้เอา ไม่มีเครื่องทำ มีแต่หมูบดเนาะ <sighs> โอเค เอาไฟ jeg vil gerne bede om rødbeder. Tak skal du have.
Der er ikke mere i den der. Jeg skal lige have åbnet den anden.
เนาะ
Så.
อันนี้ก็คือเครื่องเคียงนะคะ พี่น้องเป็นหัวบีทรูทดองนะคะ เป็นเครื่องเคียงกินแก้เลี่ยนนะคะ พี่น้อง
Det kunne selv tage sig.
ที่เดนมาร์กก็จะมีประมาณนี้นะคะ อาหารเดนมาร์กก็จะประมาณนี้นะคะ มีเครื่องเคียง มีแตงกวาดอง มีหัวบีทรูทดอง แล้วก็ กะหล่ำแดงดองเวลากินกับอาหารนะคะ ใครจะเอา rød ไหน rødbiller ด้วยเอาไหม ไฟเอา rødbiller ไหมคะ ไม่เอา โอเค เอา velbekomme alle sammen.
ค่ะ ก็อร่อยกันทุกคนนะคะ กับเมนู Frikadeller หมูก้อนทอดนะคะ เวลาทอดแล้วหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ทุกครั้งนะคะ เหมือนจะมันไหม้นะคะ แต่ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะพี่น้องที่จะทอดไม่ให้สีออกมาประมาณนี้เนาะ ก็สรุปว่าเมนูนี้ก็กินกันอร่อยกันทุกคนค่ะ ค่ะส่วนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ